สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวอุดรคนเลี้ยงวัวคือเก่า มื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้ นี่ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้บ้านๆ หน่อนางดิน แกงหน่อนางดินคือเก่า นี่ ก่อนอื่นเราตั้งหม้อก่อนเลย นี่ก็ได้หม้อตัวนี้มา นี่ทำการแกงเลยโดยการใส่หน่อไม้ที่เราต้มสุกแล้ว ต้มจนว่าจืดแล้ว นี่เป็นหน่อนางดินที่ไปก่นมาเองกับมือ ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนี่เลย น้ำยานางสูตรคั้นเองกับมือ นี่ เราก็สิใส่จั่งซี้เลย นี่คือน้ำยานางที่เราคั้นเอง ใส่เลยแบบนี้เลย นี่ ก็ใส่แบบนี้แล้วเราก็สิค้างไว้ก่อน ตัวนี้รอให้หม้อฟด มื้อนี้วัตถุดิบของเราก็สิมีนี่เลย นี่คือวัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือ ผักนางตู่ หรือว่าผักอีตู่ ผักขามื้อนี้ ยอดอ่อนๆ หอมๆ เด็ดมาใหม่ๆ นี่คือชะอมหรือผักขา อุปกรณ์เนาะ เราก็สิมีพริกดิบพร้อมเลย นี่คือพริกจากสวน สดๆ จากสวน กับบักเขือ เขือคือเก่าล่ะพี่น้อง ใส่บักเขือนำเด้ นี่บักเขือจากสวนเหมือนกัน นี่คือ สิ่งที่จะใส่วันนี้คือครบชุดเลยพี่น้อง หอมๆ มื้อนี้ นี่ เดี๋ยวรอให้หม้อฟดกัน ก่อนอื่นก็รอหม้อก่อนเนาะ หม้อบ่ฟดก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกนี่ หม้อก็สิได้ที่แบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิปรุงเครื่อง เดี๋ยวก่อนสิปรุงเครื่องเฮาก็สิใส่ นี่ ใส่บักเขือลงไปก่อน เพราะว่าตัวนี้อะมันนานสุกเนาะ เฮาก็ใส่ลงไป ใส่มะเขือลงไปเลย ตอนนั้นเราจะปรุงแล้วนะ อันดับแรกที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ น้ำปลาร้าหรือปลาแดกบ้านเรา ใส่ลงไปเลย น้ำปลาแดกหอมๆ ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายคือกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลา กำลังฟดเลย กำลังฟดเลยพี่น้อง โอ้โห จะแซ่บหลาย หอมละ กลิ่นเริ่มมาละ กลิ่นเริ่มมาแล้ว กลิ่นเริ่มมาแล้ว หน่ออวบขาวๆ แบบนี้เลย เจ้า หน่อนางดินของแท้ พริกทั้งเบิดนี่ ก็สิใส่ลงไปในหม้อนี่เลย ใส่ลงไปเลยนะคะ หอมแล้วไหม ชิมมันก่อน เป็นเมนูที่กินง่ายนะ แต่ว่าวิธีการเอามาทำกินอะยาก บ่ได้กินง่ายๆเด้พี่น้อง อาหารตามฤดูกาล แกงหน่อไม้ หอมบ่ หอมบ่ เบิ่ง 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 กลิ่น หอม นี่ก็คือผักขา อันนี้ใส่ลงไปเลย ผักอีตู่ของเฮาปุ่มนี่ใส่ลงไปเบิดเลยคือกัน เป็นไง เป็นตาแซ่บบ่ อู้ หอมมาก หอมมากทุกคน คนหอมมาก บ่แซ่บมื้อนี้ บ่แซ่บอีกเลย แกงหน่อไม้ มื้อนี้บ่ได้ใส่ข้าวเบียร์นะพี่น้อง มันก็เลยสิเป็นน้ำแบบนี้ ถ้าใส่ข้าวเบียร์น้ำมันจะเป็นตุยๆ กว่านี้ มันก็สิเป็นเหนียวๆ กว่านี้ นี่แกงสดๆ หอมๆ เลย หอม หอมมากทุกคน หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวปลาแดกอีกนิดนึง ยังไม่ถึง นี่ สั่งอีกนะ แซ่บเลยบัดนี้ โอ้ ทุกคน คือหอมมาก มันหอมมากทุกคน มันหอมมาก เนี่ย ไม่ชิม ไม่กินไม่ได้แล้ว เมนูนี้ นี่จะตักให้ดู ทุกคน มันแซ่บแล้วนะ นี่แบบนี้เลย ดูสิ หอมมาก มาเด้อ แกงหน่อไม้ แซ่บๆ